เป็นว่าช่วงทำปัญหา
เช้านี้
จำไม่ได้ยังไม่ได้ไปยังบอกว่า
พากัลยาณมิตร นี่คือทางเดินบิณฑบาตค่ะ
โอ้โห ครั้งแรกฆาตกรผมอาจารย์โลกเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ในป่าในเขาอยู่นะคะ
ที่ผม
นี่ว่าพวกกระต่ายมันมากินเลย
ใช่ครับถ้าวัวไม่ใช่หรอครับอาจารย์
มันยอด โอ้วัวอะไรเนี่ย
โอ้ ตอนเช้าได้ยินเสียงไก่
วัวที่วัวครับอาจารย์
แต่ว่ากระต่ายมันหลายอยู่ตรงนี้
ท่านบอกมีกระต่ายนี่
มีกระต่ายด้วยพระอาจารย์
หมูป่าก็มีนะ
มันกินยอดไม้ไผ่อ่อนๆ
โหหมูป่าก็มี
อืม
เพราะว่าอีเหียนไอ้ตอนนั้นไหนแม็กมันเจอเลยอีเหียน
เห็นอยู่ตั้งกันนะ
ผมเมื่อคืนเห็นไฟอะไรไม่รู้อยู่บนฟ้านะ มันคล้ายนั่นน่ะผมเดินดูบนแท่นน่ะ มาจากไหนไฟอ่ะ
ไอ้ตัว
เป็นลูก
ไม่รู้น่ะอ่าเป็นรูปแบบคล้ายๆเหมือนกับวิ่งลับมันวิ่งหามันวิ่งอ่ะแต่ก็เทคอะเทคอะในตัวเทคอะ
มันมีอยู่มัน
แต่มีสามสี่ดวงนะแต่ว่ามีไม่เยอะมันดวงใหญ่จะ
ไม่
อ๋ออยู่ทางวัดอนนท์
ไม่ขาว มันคล้ายๆมาจากเรื่องนี้เห็นขาวมันขึ้นตรง
อันนี้ก็ลง ลงดอย
หลักโทรศัพท์ใกล้ๆกัน
แต่ว่ามันมันมีไฟนั้นมันจะตอนประมาณทุ่มกว่าๆผมเห็น
นี่มัน
ใช่ใช่ใช่ผมนั่ง
บ่อย ไม่ไม่ไฟมันล่องลอยมาอย่างนี้
อ่าล่องแต่ตอนล่องมันเห็น
ลง
แต่ถ้าฝนตกนี่
มันเห็นล่องเลยนะ หินลอยมันอยู่บนฟ้า
พะเลิดได้ล้มได้นะตรงเนี้ย
หาย
อย่างนี้ยังไม่เห็น
มันลื่นได้นะคะ
หายฟ้าหาย
เห็นเลย
สงสัย ไปขึ้นไปดูกันนะ
แล้วยอดไม้บนนี้มันแสงลอย
ฝึกฝึก เรียกฝึกสติ
ตัวเล็ก
อยู่ตั้งนานก็เลย ที่ท่านชนะตัวตุ่นก็มีต้นคอนผมดู ตัวน่ารักน่ารักนี่ไม่เคยเห็นเห็นแต่ตัวน่ารักน่ารักนี่ ตัวตุ่นนี่
อืม
เป็นตัวกลมอยู่
หินก้อนก้อน
ท่านไป
มันเป็นหมาป่าหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
ดูดู มีคน
แต่
เดินทำเดินมานั่งทำต้นไม้
ที่ มันแต่แถวนี้คาราบาวมาที่ไหนแล้ว
โอ้โหหินใหญ่เนาะ
แต่คาราบาว
เปิดเจอทางบ้าน
อะไรตรงนี้ แต่ขึ้นบนบนบาทมันมองไม่เห็นไฟสักดวงเลยนะผมอยู่นี่หน่อยแถวๆนี้เห็นมันยังโอ้โหนี่หน่อยเลย
ระยะทางไปกลับก็สิบกิโลค่ะ
เห็นหลักโทรศัพท์ตรงนี้มันตกตรงอะไรไม่ที่ไหน โอ้เป็นสิบโลนี่
ไม่มีบ้านคนเลยนะคะ
ที่นี้อุทยาน
ไม่เหมือนเหมือนไม่ใช่
ผู้เฒ่าผู้แก่
วันที่เรา
ที่
อ๋ออันนี้
เขาแบบ
ลอย
ว่าที่คนที่อายุเยอะๆก็
อันนี้มันที่ชมวิวของ
ไม่ผมว่าสดขึ้นที่ไหน
เขาก็พูดกันรุ่นต่อรุ่นนะ
ใช่อันนั้นที่ชมวิว
เขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยสมัยก่อนนู้
อันนี้เสื้อสีฟ้าอยู่
นเป็นทะเลเก่านะคะ ก็เลย
มองล่างเห็น
มันมีแต่หิน
ใช่
แล้วก็ทรายค่ะ
นั่งอาจารย์ผมก็นั่งอยู่หลังกุฏิผม
ที่เราเห็นอยู่นี่นะ หินจะเยอะกว่าทราย
ยิ่งช่วงดวงจันทร์ขึ้น
แล้วก็เป็นป่าแบบธรรมชาติมาก
ช่วงดวงจันทร์ นั่น
ตอนเช้าได้ยินเสียงเขาขับมอไซค์ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก เอยพระอาทิตย์ขึ้น หรืออะไรเนี่ยอยู่ทางนู้นนะคะ
เดือนสิบสอง มันจะมีหมา จิ้งจอกมันจะหอนบรรยากาศดีตอนฝนที่ตก
เมื่อคืนมันได้ยินเหมือนตอนเย็น
มันยังไม่เยอะก็ค่อยจะอีกประมาณเดือนหน้า ใช่ มันยังไม่ถึงงาน
ทางลัดลัดเดินลัดออกมาแล้ว
ถ้าไม่รู้ว่าไม้ก่อนนี่
นี่ค่ะ
เป็นก่อน นางพญาที่จอกขาวเลยนะ
ยังไม่สงสารต้นไม้ต้นนี้บ้างเลยตรงนี้อะไร
หงกับพี่ใหญ่ก็ เตรียมไปใส่บาตร
ต้นกระบอก
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาก็จะมาทำภัตตาหาร ถวายท่านค่ะ
ที่ผมผมเห็นต้นไม้ที่นี่มันแปลกมันไม่ได้ขึ้นไปแต่มันงอออกข้างๆ เอาปฏิเลยมาแล้วเหรอ
แต่ก็นึกเห็นมันออกเออไม่เห็น
อ๋อเครื่องการ
ก็เมื่อวานน่ะ
ก็เลยขับเลยเลี้ยวซ้าย
เมื่อวานน่ะเราหลงไปทางนู้นหลงไปทางนู้นน่ะที่เกือบจะตกเหวอ่ะตกใจมาก
ป้ายไม่มี เนี่ยป้ายวัดทำไมไม่ดู
ก็เลยย้อนกลับมาเหมือนที่ตามที่พี่สุจิตาบอกกันแหละ
ทำไมไม่เห็นป้ายวัดเออ
ไปวัดลงเลย
<laughs> ป้ายวัดมันหลุดไงเจ้าคะ
อ๋อ
นี่ไงเราก็หาป้ายอยู่เมื่อวานน่ะ
ใช่ มองดูมันแยกนี่
<laughs> หลงไปทางนู้น
รู้ละ
นี่พี่ครูก็
มันจะต้องระวังตรงนี้นะ
ถอดรองเท้ากัน
เออมีต้นไม้ใหญ่อยู่
ใกล้จะถึงที่โยมเขามารอใส่บาตรแล้วนะคะ
ใช่ครับนี่มาตรงนี้นะ
เมื่อวานหลงไปทางนี้จริงๆเลยอ่ะเกือบจะตกเหวเลยตกใจสั่นเนาะ
นี่ถ้าถ้าใครไม่เคยมานะ
เอาไงดีบอกพี่ใหญ่ตั้งสติก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาธุ ละแวกนี้ไม่มีบ้านนะมีโอ้ยสาธุ อนุโมทนาสาธุกับคุณลุงด้วยนะคะโอ้ย เช้านี้กรีดยางหรือเปล่า โอ้ยพ่อ เนาะ เนี่ยค่ะ ขนลุก ก็มีแต่ป่ายางนะคะทุกคน ก็เป็นคนที่ ที่เขามาทำบ้านอยู่ในป่ายางนี่แหละ
ก่อน มียาง
ที่ใส่บาตรพระอาจารย์นะคะ
ยางนี้ก็ประมาณจุดแล้ว น่าจะเกือบ
อันนี้ยังดิบๆอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ประกาศ
อืมไม่มีสวนยาง แต่ก่อนชาวบ้านชาวบ้านไม่มีรายได้อะไรเลย เดี๋ยวนี้มีสวนยางมีเงิน
เขาก็ รายได้เขาก็มาจากสวนยาง
สวนยางเข้าใจแล้วนะรายได้มาจากสวนยาง
แต่ก่อนไม่มี
อืม
เพราะยางราคาแพงไงตอนนี้
อืม
เลยหาเห็ดหาหน่อไม้แต่ก่อน
โอ้ยเนาะ กราบอนุโมทนากับเขาจริงๆขนลุกเลยพี่ใหญ่
อืมสวนยาง
คนกรีดยางยังเลอะอยู่เลยนะ ตัวเขายัง กำลังลงจากกรีดยางอ่ะ
อืมเปื้อนยางเลย
เปื้อนยางเลยตัวเขาที่มาใส่ โอ้สาธุสาธุ นี่ก็ นี่ก็สวนยางอีกสวนหนึ่งนะคะทุกคน เนาะ เหมือนมีเทวดา ดึงชาวบ้านมาทำสวนยางใกล้ๆวัดพระอาจารย์ โอ้ย มาแหมแล้ว มาอีกแล้ว
คุณลุงแรก
นี่ค่ะ อันนี้ <coughs> เจ้าของนี้นะคะ สาธุ สาธุค่ะคุณลุง
สาธุ
อนุโมทนาสาธุค่ะคุณลุง ไม่ไม่ได้ยิน เออ อนุโมทนาสาธุค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ มาจากเชียงราย มาจากเชียงรายค่ะ จ้ะ เดี๋ยวดับคลิปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังอีกไกลอยู่ค่ะ
มันมันกิ่งนะ
ไม้กิ่งไม้มันขวางทาง โอเค ขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนก็คงจะปลูกขายนะ
สมัยก่อนนู้นนะ
เดินไป
พระอาจารย์ก็บิณฑบาตออกมาเส้นนี้ พระอาจารย์บอก
ไปหมู่บ้าน
แล้วก็มาทะลุเป็นถนนแบบนี้ค่ะ
สิบกว่าปีมันเราอยู่
นับแต่ตังก่อน
ตอนนี้มีแดดออกแล้ว
ตัง
ถ้าจากน้ำขวบน่าจะใกล้อยู่ครับอาจารย์เพราะมันมัน มันมาทางนี้
นับจากถ้ำ
ถ้านับจากน้ำ
ถ้ำชนะ
ถ้านับจากสำนักน้ำกรวบก็เก้าพันครับ
ไปไปหมู่บ้าน ลองนับดูหลายครั้งแล้วลงประมาณนั้น
พันกว่า
นับเอาไม้ผูกพอได้ร้อยก็หัก
เดินประมาณสิบห้านาที แต่เดินไม่ได้
มีแม่ที่อยู่ละแวกนี้มารอใส่บาตรจ้า
ทำไมไม่ปล่อยหยุดนั่ง
โยมว่าพระอาจารย์กลับขึ้นแล้วเจ้าค่ะ
อ่า
บ่เห็นโยมจุ๋ยเจ้าค่ะ
อ่า
โอ้ย สาธุจ้าแม่จ๋า กราบอนุโมทนาสาธุด้วย
เดี๋ยวจะไปคอยอยู่ที่สามแยกนั่นแหละ
ก็ที่ พันเตวัดป่าตถาตาล่องบัวทองที่ท่านมาวิเวกอยู่ที่นี่นะคะ ก็เป็นวัดที่อยู่ในธรรมวินัย เหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงท่าน ก็ทุกท่านสังเกตไหมคะ เมื่อกี้นี้นะที่ทุกคนมาใส่บาตร พระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ให้พรค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ให้อนุโมทนานะคะ ทุกท่าน ระยะทาง มาเดินที่บิณฑบาตนี้กับ เอ่อกลับนะ มาแล้วก็กลับใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็เกือบหมื่นเก้านะคะ โอ้ยไม่เอาพี่ใหญ่เขาเล่นกับหงอ่ะ กลัวหมาน้อย เริ่มมีหมาแล้ว เริ่มมีน้องหมาแล้ว สาธุสาธุอนุโมทนาค่ะ
ใส่หมดเลยอ่ะ
ใช่เลยค่ะค่ะ
ยังละหอ
แล้วที่เหลือก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ สาธุกับอนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้โยมพูดจาแต่โยมเรียกกลับ
ก็ถึงไงนะอยู่ถึง
นั่ง
มันยาวอะไร
ทีนี้
ต้องพักก่อน
เพราะว่าบางทีโยมก็มาจาก
ระหว่างในพรรษานะคะพระอาจารย์ท่านก็จะมารับบาตรที่นี่
นั่ง
โยมโยมก็จะมานั่งรอที่นี่ รอพระอาจารย์อยู่ที่นี่ใช่
เออ
มันก็กลายเป็นพลังงานที่ดีครับ
ไหมคะ
เออเราน้ำเกลี้ยงเอามาจากวัดกัน
จ้าจ้า
วันนี้มีลูกศิษย์วัดมาด้วย
ทุกวันนี้มีลูกศิษย์วัดมาด้วย
เอามามามา
<laughs> ลูกศิษย์วัดช่วยหิ้วอาหารกลับค่ะ
จะได้ไม่หนักครับ
เออบ่เห็นยายจุ๋ยแล้ววัน
เดี๋ยว
บ่เห็นยังว่าจังว่าเออ
หมดนั่นแล้ว
เพิ่นมาเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเพิ่นก็เลยขึ้นขึ้นให้นะ เออเพิ่นบ่ทันช่วยเนาะข้อยเบิ่งเวลาอยู่ กำลังหกโมงบ่ทันครึ่งครึ่งแล้ว
โอเค ออกมาได้อย่างดีนะ
เยอะเยอะ
บ่ว่าอืม
ขนมเยอะ
ไปย่างออกมา ข่อยมานะหก
วันนี้ก็ทอดกฐินใช่ไหมในวัด
ค่ะ
อ๋อ
ทอดกฐินมื้อนี้แหละแห่
ก็หมายถึงว่าที่พระอาจารย์ถามในวัดในหมู่บ้านนะคะ
ทั่วโยมช่วยเก็บออกในบ้านเลย
บ่ ที่ออกบ้านก็ได้มาออกเพิ่นก็สิโทรบอกโยมอยู่ดอกเจ้าค่ะ
แบ่งกันบ้างถือบ้างเดี๋ยวโยมหนักมากคนเดียวถ้าไหวก็ไหว
แค่นี้ก่อน
ว่าจะ
ก็มีโยมมาใส่อีกนะคะ
โยม เออโยมจุ้ย
สาธุที่นี่ก็ โอ้โหกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ ศรัทธาขับมอไซค์มา
ก็เลยจะตกลงได้ให้ชัดนี่เราจะได้นี่
แล้วก็ ดูสิ
ค่ะ
เดินมาแล้วกราบอนุโมทนาสาธุกับแม่จุ๋ยด้วยนะ
เพื่อสิแล้ว สิแล้วกัน
แม่จุ๋ยแม่กลิ่นโอ้ย
อืม
ไม่ต้องห่วงพี่ขูเราแล้วนะคะอยู่ที่นี่ ก็โยมโยมก็มาใส่บาตรกันเป็นชุดๆเหมือนเชียงรายเลยค่ะ เหมือนเชียงรายเลยเนี่ย โอ้สาธุสาธุคุณแม่เอ๋ย สาธุค่ะ
อ่าเรียบร้อย
นี่ก็
คือไม่ทำอะไรครับ
ก็มีโยมเขามาสร้างตรงนี้ไปให้นะคะ
เขาให้พรปกติเขาให้พร
ก็คืออย่างนี้นะคะทุกคน คือท่านพระอาจารย์ท่านเมตตาบอกว่า ตรงเมื่อกี้ตรงจุดเมื่อกี้อะค่ะ โยมโยมเขาก็นั่งลงกับพื้นด้วยความศรัทธาเลยนะคะแล้วทีนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า คือปกติบิณฑบาตแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโยมเขานั่งอยู่แล้วก็ภิกขุยืนอยู่เนี่ย จะอนุโมทนาจะให้พรไม่ได้มันผิดวินัยนะคะท่านบอก แล้วก็ เสร็จแล้วที่นี้เนี่ยตรงนั้นน่ะ ก็มีที่นั่ง มีที่นั่งนะคะตรงซุ้มอ่ะพระอาจารย์แล้วก็ พร้อมทั้งภิกขุสองรูปก็นั่ง แล้วก็มีญาติโยมก็นั่งลงกับพื้นนะคะ แบบนั้นนะพี่ถ้าภิกขุก็ถ้าญาติโยมนั่ง ภิกขุก็นั่งเนี่ยอย่างนั้นนะอนุโมทนาได้นะคะทุกคนก็หมายถึงว่าให้พรได้นะคะ นี่คือ เป็นภิกขุในธรรมวินัยจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินกลับนะคะ พี่ใหญ่ก็นี่ <laughs> ตอนนี้พี่ใหญ่เดินหิ้วของหนักแล้ว <laughs> แต่ไม่หนักใช่ไหมพี่ใหญ่
ไม่หนัก
เพราะเราปิติเนาะ
ไม่หนัก
โอ้ย
อืม
ป่าไม่ใหญ่
ไม่นับเข้ากันแก๊ส
แค่นกการแค
ไม่ต้องแก๊ส
สวยนะนกนี้ ปากยาวปากมันช่วงปากโตมองเหมือนปากนกแก้ว นั่นเหรอ
พอมีภิกขุมาวิเวกที่นี่นะคะก็ชาวสวนยางที่อยู่ละแวกนี้ ก็ดีใจค่ะ ดีใจ ก็เตรียมทำกับข้าวแบบเป็นชุดเป็นชุดเลยนะเช้านี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะหงกับพี่ใหญ่กลับไปก็ ละแวกนี้ก็คือใส่บาตรภิกขุอยู่ค่ะ
ห้าพันครับกาแฟโอเค
แล้วภิกขุก็จะฉันตกบาตร
นี่เป็น
นะคะกุฏิของ
ก็จะเป็นทำนี้
แต่ไม่เป็นหัวถ้ำ
แต่ละท่านนะคะ
ไม่หัวถ้ำมุ้ย
ฉันมื้อเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนปานะจะไม่เป็นของขบเคี้ยวนะ ถ้าเป็นวุ้นผลไม้อย่างเงี้ย หรือว่า เป็นอะไรที่ปั่นหรือเป็นน้ำอย่างนี้นะคะทุกคน
เออใช่ผมแต่ก่อนที่หลังที่ตั้ง ผมวางวางข้าว เสียดายผมช่วงหลังตอนนี้ผมไม่อยู่ผมออกไปข้างนอกกิเลสมันก็หายไป
พี่ใหญ่หิ้วของกลับ รับบาตรพระอาจารย์กลับ
แต่ก่อนนี้มันลงไปกินทุกวันเลยใช้อยู่เลยมันตากไปมันก็ยืน
มัน
อันนี้เราเพิ่งห่างจาก
มันเก็บกินหมดเลยข้าวอ่ะ
ที่ใส่บาตรมา
สี่ล้านถึง ถึงสี่ล้าน
ไม่ไม่เพิ่งสิก็สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ค่อยๆถ่าย
พอดีหง
ค่อยๆถ่ายนี่ค่อยๆขยับ
ถ่ายคลิปเป็นบางจุดเท่านั้นนะคะ
ตรงนี้ดิน มันเข้ามาใกล้ๆ ในตรงนี้รับจนกระทั่งชนะได้ อืม มันจะใกล้กว่านี้ อ่าใช่ใช่ไหมตรงนี้ อืม
ก่อน แล้วก็ผมก็เดินมานี่เดินไปหลายปี ผมไม่รกหมดแล้ว แล้วสวนก็อยู่ตรงนี้
ชายโยมนี้มันด้วยที่ชายมัน
มันก็มีทางเก่าอยู่แต่ว่าพอทางเดินแต่ว่ามันรก
อ๋อ เดินนี้มันเลยบ้าน
คือแต่ก่อนหมายถึงผมพูดนะผมเดินดินในบ้านเนาะ
เดินเข้าบ้าน
เดินเข้าในหมู่บ้าน
ตอนนี้ขาขับขามาเป็นทางนี้ก็ มีเป็นคนขับ ขับเป็น เบาเลย
ถอดเดินเลย
มัน
ผมเลยมาซ้อม ให้มีคนมาอยู่ ก็เลยรองเท้าก็ใส่ ค่าแรงไม่ได้จ้างทรายไม่ได้ซื้อ
ทรายก็เอาที่ห้วยเลยใช่ไหมครับ
เออทรายในห้วยซื้อแต่เหล็กกับปูนกับหิน
โอ้ถ้า
อะไรจึงจะสร้างได้
เป็นงบอบตเป็นล้านนะครับ
ใช่
เออ
อาจารย์
ใช่ครับสะพาน
ของเราไม่เกินสามแสน สะพานยาวสามสิบเก้าเมตรเองคุณดู ทำเดือนกว่าๆเสร็จ
สองปี
ก็ยังใช้ได้สบาย ถ้าเราไม่อยู่
มีรถไปชนหรือมันหักครับพระอาจารย์ตรงที่รอยนั้นเนี่ยแหว่งออกไปตรงนั้น ตรงสะพานครับ เข้ามาจากทางนู้น
อันนี้สะพาน
สะพาน สะพานเหล็กนั่นแหละครับสะพานแรกนั่นแหละ เข้ามาจากทางนู้นเนี่ยฝั่งฝั่งซ้าย
อ๋อ
บนไปสุดสะพานครับที่มันมี
สะพานนี้มันต่ำสะพานนี้ก็ทำไว้ก่อน
แล้วนะท่าน
คือการทำความดีที่มีผลต่อส่วนรวม
สร้างถ้ำพระเจ้าสรรเสริญภิกษุ พระเจ้าอนุญาตให้ภิกษุสร้างถ้ำได้โดยไม่มีอาบัติปาราชิก
แล้ววัตถุนั้นตั้งอยู่ได้นาน
ไม่มีอาบัติสังฆาทิเสส
อ่าใช่เพราะว่าวิถียกลอยไป
เจ้าค่ะ เหงื่อเริ่มเริ่มออกแล้ว พระอาจารย์ท่านบอกว่าเราสร้างบุญไว้ให้ดีแล้วต้องรักษาจิตอีก ท่านว่านะ
ต้องรักษาจิตให้ได้ด้วย
ต้องรักษาจิตให้ได้ ให้ได้ด้วยนะ ท่านบอก
ไม่ใช่ว่าบุญมันจะ ยกลอยไปสวรรค์ไม่ได้เลย
ท่านบอกจะยกบุญไปสวรรค์ไม่ได้นะคะ
ต้องประคับประคองจิต
การ การที่เราถวายทาน
ไม่ใช่ง่ายนะ
หรือว่าสร้างบุญกุศลเยอะขนาดไหนถ้าเราไม่รักษาจิต
ของมนุษย์เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ว่าคนไม่เลือกเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ในเรื่องยากมนุษย์เป็นตัวเป็นเขาโคนอกนั้นไปอบายเนี่ยเป็นของโค
ก็ไม่หลุดนะคะ
มันจะสร้าง
เข้ามาคิดถึงว่าคนทำบุญแล้วส่วนมากก็ไม่ได้รักษาจิตนะ
ยังยังหลุดใจ
อืม ไม่ประคับประคองจิตทีนี้แล้วก่อนตายจิตมันไปมีความวิตกกังวลจิตมันไปยึดในตัวอื่น
จบเลย
มันต้องรักษาจิตให้ได้ด้วย
อืม
ทีนี้คนส่วนมากคิดว่า ทำบุญทำบุญเออทอดกฐินทอดผ้าป่าสร้างนั้นสร้างนี้แล้วอยู่ๆนอนยิ้ม <laughs> ไม่ได้ตอนตายไม่ได้มีสติไม่มีจิตระลึกถึงสุดท้ายก็จิตดวงสุดท้ายมันดับ ตรงไหนก็ดับเศร้าหมองไป
นี่ไงลูกศรทางวัดก็ชนเอาไว้เห็นไหม
นะ
สีขาวตามต้นไม้เราไม่ได้สังเกต
ทำเน้นขา
ใช่ผู้มีสังเกตด้วยผู้ที่ได้ทำ
เราได้บุญเหมือนเราสร้างวัดใหญ่เหมือนกันเลยนะอย่างถ้ำก็มี
โอ้โห พระเจ้าสังเกตมากกว่านั้นครับอาจารย์
เออ วัดใหญ่บางทีสร้างไว้ไม่มีคนอยู่มีแต่นกพิราบ มีแต่ตกกปกศาลาใหญ่ๆผมเห็น
ตรงนั้นถึงนั้น
อืม
ที่สี่ มาที่ปฏิบัติอย่างเดียว
แต่ก่อนผมเขียนไว้เลยนะว่ายินดีต้อนรับภิกษุจากทิศทั้งสี่ประสงค์จากทิศทั้งสี่มาปฏิบัติ ได้ไหมเป็นเออ
โอ้ยสวยทิ้งก็ไม่ได้
ไม่มีของผมนี่เกินห้าแสนเนี่ย
สวยเกินจะทิ้งไม่ได้ต้องดูแลจังหวะ
เออ ก็ยังฉันก็เจ้าหน้าที่
ค่ะ สำหรับคลิปนี้หงขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตอนกลางวันวันนี้หงจะพาทุกทุกท่านนะคะ ไป ไปเดินแล้วก็ไปภาวนากันที่ในถ้ำด้วยนะคะ สาธุ สาธุร่วมกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
นี้เราก็ไม่เป็นได้หมด